ครับสำหรับการอัดหน้าจอด้วย PowerPoint นะครับ อันดับแรกก็คือเราก็แค่เตรียม PowerPoint ขึ้นมา 1 อันนะครับ ซึ่งเทคนิคในการเตรียมเนี่ยก็คือว่าเราเนี่ยจะต้อง เว้นพื้นที่ว่างนะครับ ตรงมุม ล่างขวาไว้ประมาณเท่านี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่สำหรับที่จะ โชว์หน้า เว็บแคมของเรานะครับ สำหรับการที่จะอัดเนี่ยมันก็แทบจะไม่ต่างจากการ ซ้อมพูดซ้อมสอนหรือการสอนจริงๆเลยนะครับ ก็คือว่าถ้าหากปกติเนี่ย เวลาที่เราสอนใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอประมาณแบบนี้นะครับ หรือบางท่านเนี่ยก็จะขึ้น เป็นหน้าจอ Presenter View นะครับ ก็คือเป็นจอเล็กตรงมุมนี้ แล้วก็เป็นสไลด์ต่อไปด้านข้างนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราใช้การอัดหน้าจอด้วย PowerPoint เนี่ย มันจะขึ้นคล้ายๆกับเวลาที่เราเปิดจอเดียวนะครับ แล้วก็ นำเสนอ มันก็จะเห็นเป็น PowerPoint ใหญ่ๆแค่อันเดียวนะครับ การเตรียมตัวนะครับ นอกจากเตรียม PowerPoint แล้วนะครับ ก่อนที่จะเริ่มการอัดหน้าจอก็ควรจะตัดขาดจากโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ไม่ควรจะเปิด Line เปิด Skype ไว้นะครับ ถ้ามี Skype ก็ปิด ถ้ามี Line ก็ sign out ออกไปซะนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยกำลังอัดไปอยู่เดี๋ยวมีสายเข้าหรือเด้งแชทนี่นู่นนั่นนะครับ มันจะไม่โอเคเท่าไหร่ พอคิดว่าทุกอย่างครบแล้วนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ โดยการกดตรงที่แท็บ Slide Show ตรงนี้นะครับ แล้วก็สังเกตมุมตรงนี้นะครับ Record Slide ถ้าเป็น PowerPoint เวอร์ชันที่เก่ามาก เช่น 2013 ลงไปเนี่ยจะไม่มีตรงนี้นะครับ จะต้อง ดาวน์โหลดตัวโปรแกรมเสริมมาเพิ่มนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะ เพิ่มลิงก์ไว้ให้นะครับ แต่อันนี้ที่ผมใช้เนี่ยเป็น Office 365 นะครับ ซึ่งมันจะอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอ เท่าที่เคยใช้รู้สึกว่า 2017 2019 อะไรพวกนี้ก็มีหมดแล้วนะครับ เราก็แค่ กดปุ่มตรงนี้นะครับ เราเลือกดูก่อนว่า เลือกถูกอันไหมนะครับ ก็คือเลือก Record from beginning เนี่ยสำหรับเริ่มตั้งแต่สไลด์ที่ 1 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Record from current slide เนี่ยก็คือ จะเป็นการเริ่มจากสไลด์ปัจจุบันนะครับ ซึ่งเราอาจจะเริ่มสไลด์นี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าปกติเราก็จะเริ่มจากสไลด์แรกใช่ไหมครับ เราก็กด คลิกเข้าไปนะครับ เขาก็จะขึ้นหน้าจอเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ใช้ในการเขียนการ mark นะครับ ส่วนซ้ายขวาเนี่ยเป็นตัวเลื่อนสไลด์นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้อัดนะครับ ตอนนี้คือยังไม่ได้อัด ถ้าเราจะอัดก็คือเรากดปุ่มนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยมันมีข้อควรระวังก็คือว่า ตอนที่เรากดเปลี่ยนสไลด์เนี่ยเราจะต้องหยุดพูดนะครับ แล้วค่อยกดเปลี่ยนสไลด์ เพราะว่าถ้าหากเราพูดไปด้วยกดเปลี่ยนสไลด์ด้วยเนี่ยเสียงเราจะหายไปประมาณ 500 millisec ก็คือประมาณครึ่งวินาทีนะครับ ซึ่งมันก็ไม่นานมากหรอก แต่ว่าบางทีมันก็ถ้าเราพูดเร็วๆเนี่ยบางทีอาจจะหายไปทีละพยางค์2พยางค์เลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่จะเปลี่ยนสไลด์เนี่ยก็คือควรจะเว้นหยุดพูดก่อนแล้วค่อยกดเปลี่ยนสไลด์นะครับ วิธีนะครับ ถ้าจะเริ่มอัดก็คือกด Record ตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะนับถอยหลัง 3 2 1 นะครับแล้วเราก็บรรยายไปนะครับ สังเกตนะครับจุดแดงๆตรงนี้ก็คือ เขาจะเริ่มการบันทึกแล้วนะครับ เราก็สามารถพูดไปได้นะครับ ถ้าหากเราจะ mark นะครับ เราก็ เลือกปากกาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกสีนะครับ เช่นสีแดง สีส้มนะครับ สีเขียว อันนี้คือสามารถใช้เมาส์เขียนได้เลยนะครับ หรือถ้าใครมี คอมเป็นจอ touch screen นะครับ แล้วก็มีพวก Active Pen แบบนี้ก็ยิ่งง่ายนะครับ สามารถใช้ ปากกาเขียนได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เวลาที่เราจะเลื่อนสไลด์นะครับ เราก็สามารถใช้ปุ่มบนคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ปุ่มซ้ายขวาได้หมดนะครับ หรือจะคลิกตรงนี้ก็ได้ คราวนี้นะครับ พอเราผ่านไปสไลด์ถัดไปเนี่ย ปุ่มย้อนกลับตรงนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเราอยู่ระหว่างการอัดเนี่ย มันจะย้อนไปสไลด์ก่อนหน้าไม่ได้นะครับ วิธีแก้ก็คือถ้าหากเราพูดผิดในสไลด์ที่แล้ว เราก็จะต้องเข้ามาอัดใหม่ หรือไม่งั้นก็คือ ช่างมันนะครับ ignore มันไปเลย ก็พูดใหม่นะครับ มันก็จะบันทึกอันที่ทั้งที่อันที่พูดถูกแล้วก็พูดผิดนั่นแหละนะครับ เราก็ พูดไปเรื่อยๆนะครับ สมมติสไลด์นี้ผ่านไป ผ่านไป ผ่านไปอีกนะครับ ผ่านไปอีก ผ่านไปอีกนะครับ อันนี้ก็คือผมก็ใช้การกด ที่คีย์บอร์ดเอานะครับ อันนี้ กดที่หน้าจอนะครับ ผ่านไปนะครับ ผ่านไป ปุ่มเคลียร์เนี่ยก็คือเอาไว้เคลียร์สิ่งที่อัดไปแล้วนะครับ แต่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ตอนนี้ก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็ อย่างนี้นะครับ ไปจน พอจนถึงสไลด์สุดท้ายเสร็จสิ้นเขาจะขึ้นว่า end of slide show click to exit นะครับ คือเราก็คลิก ตรง ดำๆตรงนี้เพื่อจะออกนะครับ พอออกมาแล้ว สังเกตนะครับ แต่ละสไลด์เนี่ยมันจะมีหน้าเราอยู่ตรงมุมตรงนี้นะครับ ตรงมุมตรงนี้ ซึ่งไอ้ตรงนี้ก็คือเป็นวิดีโอ ย่อยๆของแต่ละสไลด์นะครับ คราวนี้เนี่ยเวลาที่เราจะ ดึงออกมาให้มันกลายเป็นไฟล์วิดีโอเราก็แค่มาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกที่ Export หรือส่งออกนะครับทำเหมือนแปลงเป็น PDF เลยนะครับ เลือก Export แล้วก็เลือก Create Video หรือสร้างวิดีโอตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือเลือกความละเอียดนะครับ แต่ว่า เขาก็ให้ได้ สูงสุดถึงระดับ 4K นะครับ แต่จริงๆจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นนะครับ Full HD 1080p เนี่ยผม ก็ชัดดีนะ แต่ว่าผมก็ไม่เลือกนะครับ ผมก็เลือกแค่นี้แหละ 720p เนี่ยก็คือสามารถดูได้บนจอโน้ตบุ๊ก 22 นิ้ว 24 นิ้วก็ไม่แตกนะครับ ดูในมือถือก็ชัดแจ๋วเท่านี้ก็พอแล้วนะครับ เพราะถ้าหากเลือกความละเอียดมากก็จะกินทรัพยากรเครื่องกินพื้นที่ไปเปล่าๆนะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็เลือกเป็น use record timing and narration นะครับ ก็คือ มันจะ fix เวลาของแต่ละสไลด์เนี่ยตามวิดีโอที่เราอัดนะครับ ส่วนช่องข้างล่างเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ แล้วก็เลือก create video นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับ เลือกที่ที่จะบันทึกแล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ได้เลยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม save นะครับ คราวนี้เขาก็จะทำการ render วิดีโอนะครับ ดูจากแถบตรงนี้นะครับ เราก็รอจนกระทั่งแถบตรงนี้เต็ม แล้วเราก็จะได้ไฟล์วิดีโอที่เป็น .mp4 สำหรับไปอัปโหลดบน YouTube บน Facebook นะครับ ส่วนส่งใน LINE นั้นได้ไหม ไม่น่าจะได้นะครับ เพราะไฟล์มันจะค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ เวลาถ้าหากมันเกิน 5 นาทีมั้ง ใน LINE ก็จะส่งไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต้องไปอัปโหลดก่อน แล้วก็ Copy link ออกมา แล้วก็ค่อยส่งให้นักศึกษาใน LINE นะครับ คราวนี้เนี่ยข้อดีของการอัดด้วยวิธีนี้ก็คือทุกคนเนี่ยใช้ PowerPoint ในการทำงานอยู่แล้วนะครับ แต่ข้อเสียของเขาก็คือว่าการประมวลผลเพื่อสร้างวิดีโอเนี่ยค่อนข้างช้านะครับ แล้วมันก็จะดึงทรัพยากรในเครื่องมาใช้ ถ้าเป็นคอมที่เก่าหน่อยนะครับ ก็อาจจะช้าหรืออาจจะค้างได้นะครับ แต่ถ้าคอมใหม่ๆก็ ต้อง รอนิดนึงนะครับ เขาก็จะทำงานจนเสร็จ แล้วก็ต้องทนกับ เสียงพัดลมของเครื่องที่จะดังแรงผิดปกตินะครับ เมื่อกี้ผมเลือกอัปโหลดขึ้นคลาวด์นะครับ แต่ใช้ไม่ได้ก็ เดี๋ยวเซฟที่ใหม่นะครับบนเดสก์ท็อปนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือไฟล์ที่เราบันทึกเมื่อกี้นี้ นะครับเขาก็จะ เรียงให้ นะครับ เขาก็จะเรียงให้ตามลำดับ ที่เปิดเนี่ยอาจจะไม่ได้ยินเสียงได้ยินหรือไม่ได้ยินเนี่ยผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าถ้าทำตามนี้ได้ยินเสียงแน่ แต่ที่ผมไม่รู้ว่ามันจะได้ยินเสียงหรือเปล่าเป็นเพราะตอนนี้ผมใช้ไมค์หนีบปกในการ อัดเสียงนะครับแล้วมันก็เสียบเข้าไปในช่องหูฟัง เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้ยินเสียงนะครับ